บ หนูชื่อแอ็คโคครับ อายุ2 ขวบ นี่ วันนี้มาทดลองไลฟ์ใน YouTube โอ้โห แอ็คโคก็เป็น รุ่นอ้าวอย่ากัด เป็นรุ่นน้องของฮังเล ซึ่ง ตอนเล็กๆเคยเล่นกับฮังเล อีแม่ก็เลย ยืมมา เล่น โอ้โอ้โอ้ อะไร ยืมมาเล่นสัก2 อาทิตย์ เอ้ย ไม่ใช่เดือนหนึ่ง โอ้แอคโคเป็นตัวเล็กแต่บ้าพลังมากดู อือหืออือหือ อือหือ ไม่รู้มีแฟนคลับในเฮ้ย ไปไหนแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตปิด ห้องน้ำ แอคโคคือไวมากอะไปไหนแล้วอะ มานี่ คืออันตรายมากกับการปล่อย Prairie Dog เราไม่นั่งเฝ้า โซนอย่างรุนแรง โวยวายไม่ต้องโวยวายเลยหยุด พี่แม่ต้องนั่งเฝ้าประตูฝั่งนี้อ้าว อ้าวทำไมแบบว่า มันเห็นคอมเมนต์ได้หรือเปล่า อย่ากัดพี่ฮังสิ หืม ไม่รู้ว่าปล่อยคอมเมนต์ยังไงนะ ดูไปก่อนแล้วกันเนาะ เธอจะกัดพี่ฮังไม่ได้นะแอคโค เดี๋ยวขาด ยังไงล่ะ โอ้ยนี่แม่ก็เหนื่อยมากนะคะกับการไล่จับแอคโคอย่ากัด มันไว้มันหลอกมันหลอกเก่งมากมันหลอกให้อีแม่ไปอีกห้องหนึ่ง ดูสิมันโคตรเร็วอ่ะ หยุด เอ้ย ปิด มาเลย เดี๋ยว ยายเอ็กโค ดื้อมันมีการหลอกล่อให้เราไปฝั่งนู้นเพื่อที่มันจะได้วิ่งทะลุประตูฝั่งนี้ได้นะ ซนปะล่ะสุดสุด ไม่ จะไม่ให้เธอไป ดูการกระโดดนะจ๊ะ การกระโดดเหนื่อยสุดๆเลยอะ เฮ้ย ดูเอาค่ะ ไงล่ะ ดื้อใช่ไหมล่ะ ฮะ ดื้อสุดอะเราอะ นิ่งไว้บ้าง โชว์ตัวหน่อย หรือส่งคืนเลย ฮะ แอคโคก็ยืมมา เลี้ยง ยืมมาเล่น สอง อ่ะ หนึ่งประมาณ1 เดือน ไงล่ะ ลงมาเดี๋ยวนี้ ฉันเหนื่อยกับการจับเธอมากยายแอคโค โอ้โห คือเมื่อกี้แม่ก็ไลฟ์สดใน Facebook Fanpage นะ แล้วก็มาไลฟ์ต่อในนี้ เพราะว่าคลิปมันแชร์ไม่ได้ เพราะคลิปมันยาว มานี่ มานี่ นั่งเฉยๆดิ นั่งเฉยๆเนี่ยแหละแอคโค เนี่ยแหละแอคโค แอคโคดื้อ หยุด นิ่ง โวยวาย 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 เดี๋ยวเข้ากรงละ นะคะ ก็มาสั้นๆประมาณนี้ มาทักทายแฟนคลับใน YouTube เพราะว่าอีแม่ไม่เห็นคอมเมนต์อะไม่รู้ทำยังไงนะ อาจจะแบบไลฟ์ไม่ถูกสักอย่าง ทำความสะอาดเล็บ แอคโคตัวเล็กมาก ตัวแค่ฝ่ามือเอง ดื้อ ใหญ่ดื้อ แอคโคดื้อ มอง มองอะไร ไปดีกว่า ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้จะมาทักทายกันใหม่ <laughs> อ๋อ โอ้